สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง WEBDER ครับ ในคลิปนี้ผมจะมาบอกทุกคนว่าผมได้เปลี่ยนมาใช้ Laragon แล้วครับ ในตอนแรกเนี่ยผมใช้ Xampp ครับ ใช้อยู่หลายปีด้วยจนแบบ เบื่อกับอาการเรื้อรังที่แก้ไม่หาย เรื่องที่ MySQL มัน stop ไปเองนะครับ มันแบบ shutdown ไปเฉยเลย หรือบางที มากด start แล้วใช้ไม่ได้งงครับ แต่มันก็มีวิธีแก้นะ แต่ว่ามันก็แก้ไปแล้ว ใช้ไปสักเดือนหนึ่งก็มีปัญหาอีกแล้ว ก็จะเป็นปัญหาเดิมๆ ที่ต้องแก้ด้วยวิธีเดิมอยู่เรื่อยๆเลยนะครับ ซ้ำไปซ้ำมาเรื้อรังมาก เพราะฉะนั้นผมก็เลยเปลี่ยนดีกว่า ผมย้ายมาใช้ Laragon นะครับ ใครที่เจอปัญหาเหมือนผมเนี่ย ย้ายมาใช้ Laragon เยี่ยมครับ สบายมาก ซึ่งวิธีการติดตั้งติดตั้งง่ายครับ ถ้าใครติดตั้ง Xampp ได้ก็ติดตั้ง Laragon ได้แน่นอนนะ ก็แค่เข้าไปที่ laragon.org แล้วก็มาที่ดาวน์โหลด มันจะมีปุ่มนะครับ ดาวน์โหลดตัวเต็มมี portable ด้วย เอาไว้พกพานะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาสาธิตวิธีการใช้ง่ายๆ หรือสาธยายความสามารถพิเศษของมันแล้วกันทำไมผมถึงย้ายมาใช้เจ้าตัวนี้นั่นเอง โอเค ผมดับเบิลคลิกเปิดไปที่เจ้าตัวโปรแกรม Laragon เลยนะครับ มันจะมีหน้าตาประมาณนี้ครับ มีเว็บ มี Database มี Start All มี Terminal มี Root ซึ่งหลักๆที่ผมจะใช้เนี่ย ก็จะใช้ Start All แล้วก็ Database เนาะ แล้วก็เว็บ 3 เมนูนี้นะครับ อื่นๆไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ ก็จะใช้อีกทีก็จะมาคลิกขวาเอาตรงนี้นะฮะ เดี๋ยว ผมจะ Start All ให้ดู แล้วก็ลองเปิดอะไร เปิด Database ให้ดูแล้วกัน ซึ่งมันมี PHP MyAdmin ด้วย และมันยังไม่ได้ติดตั้งมาให้เราแต่แรกนะครับ เขาไม่ได้ติดตั้งมาให้เราแต่แรก เราจะต้องทำการติดตั้งด้วยตัวเองโดยการคลิกขวาครับ และไปที่ Tool แล้วก็เลือกที่ Quick Add แล้วก็เลือก PHP MyAdmin เนาะเขาก็จะทำการติดตั้งให้เรานะครับ และนอกจากนี้ก็จะมี Quick Application Quick App ให้เราได้สร้างโปรเจกต์แบบรวดเร็วนะครับ เราสามารถ Configuration เพิ่มได้ ในกรณีที่คุณผู้ชมมี Starter Code ของตัวเองนะ เอามา add ใส่เข้าไปในนี้นะครับ แล้วก็ครั้งต่อๆไปก็สามารถมาคลิกเพื่อสร้างโปรเจกต์ที่เป็น Starter Code ได้เลยนะ ซึ่งในนี้ก็จะมีให้แล้วก็มา มันจะมีเป็นโปรเจกต์ว่างนะครับ WordPress Laravel Symfony แล้วก็ Configuration แน่นอนว่าแก้ไขได้นะครับTool ก็มี Tool เยอะแยะเนาะ มี Heidi SQL มีอะไรพวกนี้นะครับ เลือกดูได้เลยเนาะ แล้วก็มี เจ้า PHP นะครับเวอร์ชัน8.1.10 ซึ่งจะมีการอัปเดตเรื่อยๆ แล้วก็มีวิธีการ add ด้วยนะครับ นี่ แล้วก็ตั้งค่า extension ต่างๆของเจ้าตัว PHP มีเหมือนกันเยอะเลย จะเปิดจะปิด extension ไหนได้หมดนะครับ ตั้งค่า php.ini ก็ได้นะครับ มี Apache ให้ใช้งาน Stop Start ได้ MySQL Node นะครับ มี Python ด้วย มีภาษา Go ด้วยนะ คุณผู้ชมสามารถ add เพิ่มเข้ามาได้นะครับ แล้วแต่ความสะดวกของคุณผู้ชมอยากจะใช้ตัวไหน และความสามารถที่ผมชอบมากที่สุดนี้ก็คือการแยกโปรเจกต์นะครับ ก็อย่างที่บอกว่าเราใช้ Quick Add เพื่อสร้างโปรเจกต์ใช่ไหมในกรณีที่ผมมีโปรเจกต์ของผม 1 อัน แล้วผมไม่อยากแบบlocalhost แล้วก็ slash ตามด้วยชื่อโฟลเดอร์ ผมอยากจะแบบแยกเป็นโดเมนของโปรเจกต์เลยเนี่ย ผมก็สามารถคลิกขวาแล้วก็ทำการมาที่ Quick Add นะครับ สร้างโปรเจกต์ blank ก็ได้ WordPress อะไรพวกนี้ได้หมดนะครับ แต่ผมจะสร้างเป็น blank แล้วก็ตั้งชื่อว่า WEBDER แล้วกันครับ WEBDER แล้วกดโอเคครับ เขาจะทำการสร้างขึ้นมาเลยนะ เดี๋ยวผมจะเริ่มรัน WEBDER นะครับ กดรันขึ้นมา เขาจะทำการเปิดเว็บไซต์ที่เป็นโดเมนของเรา แต่ว่ายังไม่ได้นะครับ ยังรันไม่ได้ เราจะต้องทำการกดอนุมัติ กดโอเคก่อนเพื่อยืนยันว่าต้องการจะรันโปรเจกต์นี้ พอเรากดตกลงเพื่อรันโปรเจกต์แล้ว refresh ปุ๊บจะเห็นได้ว่าเขาตอนนี้เว็บเซิร์ฟเวอร์ที่อยู่ในโดเมนของเราเนี่ยรันแล้วนะครับ ก็คือเซตโดเมนของเราเข้าไปใน Virtual Host ของ Apache แล้ว เราก็เปิดเข้าไปที่ Drive C นะครับ มาที่ Laragon แล้วก็มาที่ World Wide Web แล้วก็เลือกที่ WEBDER นะ อันนี้ยังไม่มีอะไร จะสร้างไฟล์เป็นไฟล์ index.html แล้วกันครับ ผมว่าพิมพ์เข้าไปเลย index.html แล้วก็ใส่ html5 ลงไป h1 hello world เรียบร้อยครับ แล้วก็ refresh ดูก็จะเห็นได้ว่าโปรเจกต์เราก็ใช้งานได้นะครับ แล้วก็จะรันอยู่ในโดเมนของโปรเจกต์ของเรานั่นเอง ซึ่งทั้งหมดนี้อยู่ใน Laragon ใช้ง่ายใช้ดี แล้วก็ความเร็วก็ไม่ได้น่าจะแพ้กันห่างกันจากเจ้าตัว XAMPP มากสักเท่าไหร่ มันก็คล้ายๆกันนะ ประมาณนั้นนะครับสำหรับใครที่เจอปัญหาใน XAMPP ลองย้ายมาใช้ Laragon ดูนะครับ เราจะรู้ว่าชีวิตง่ายขึ้นเยอะ คลิปนี้หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ให้กับใครหลายๆคนได้นะครับ ครั้งนี้ลากันไปก่อน เจอกันครั้งหน้าครับ บ๊ายบาย